สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กันที่ Los Santos นะคะ และนี่คือ GTA V Online ค่ะ อยู่กับดิฉัน roodyareintroverts ค่ะ เย้ ได้เวลาเปิดศักราชซีรีส์เกมใหม่แล้วนะคะ เหมือนตอนนี้นะคะดิฉันก็คือเพิ่ง landing ลงที่เมือง Los Santos นะคะ ซึ่งก็คือพอดีว่าแบบได้ green card มาแบบ10 ปีเก๋ๆก็เลยแบบว่าอยากมาหาสามีฝรั่งอะค่ะคุณผู้ชมทำไมถึงเลือกมาที่ Los Santos หรอ ก็เพราะว่าดิฉันมีคุณป้าอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็เผอิญว่าช่วงที่ฉันมาเนี่ย คุณป้าแกไปเดินทางรอบโลก แล้วแกไม่มีคนเฝ้าบ้านนะคะ แล้วดิฉันก็มี green card พอดีดิฉันก็เลยแบบว่า โอเค เข้ามาแบบเที่ยวที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ย แบบตัวแม่ตัวมัมป้าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ดิฉันก็เพิ่ง landing ลงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาทางปักหมุด GPS ไปที่บ้านคุณป้านะคะ มาหารถไปกันเลย ที่แรกที่ดิฉันอยากไปนะคะ หลังจากที่แบบว่า landing ลงนะคะทุกคน ไม่ใช่ที่ไหนเลยนะคะ ที่ที่ฉันอยากไปนะคะก็คือ ไปผับเก้งค่ะทุกคน ไปดื่มไป drink ดิฉันอยากไปดื่มไป drink มาก โอเค ซึ่งเห็นว่าที่ Los Santos เนี่ยเขาก็มีแบบว่าผับเก้งมาเปิดใหม่นะคะทุกคน เห็นว่าเป็นผับเปิดใหม่ที่แบบว่าดังมาก feel แบบผับใต้ดินสมัยก่อนนะ อยู่ในสถานที่ที่มันลับมากเลยทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปดูนะคะ ตอนนี้ฉันก็เดี๋ยวดิฉันเรียกโบแล้วกันทุกคน งงมากเลยอยู่อเมริกามีโบ เรียก Uber ก่อนนะคะ ทุกๆท่าน ตอนนี้เหมือนรถจะอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวดิฉันต้องหาทางลงไป ที่รถก่อนนะคะ ไปที่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่นะคะเป็นรถที่แบบว่า เขาเสียบกุญแจไว้ให้นะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไร เป็นบริการยืมรถนะคะ ทุกคน ดิฉันก็คือ เช่ารถผ่านแอปพลิเคชันโดยทุกคนแบบขับขี่เองอะไรเสพบรรยากาศการขี่รถเองอยู่แล้วทุกคน เก๋ปะ โมเดลปากดิฉันมันจะไม่ค่อยเห็นว่าขยับนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบดิฉันเป็นคนแบบ introvert เนาะทุกคน ก็คือแบบขี้อายอะไรเงี้ย เอ้ยดิฉันยังไม่ได้เปิดคลิปเลยใช่ไหมทุกคน ดิฉันพูดไปแค่นี้เดียวแล้วก็แบบว่าเมาเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็คือไปเรื่อยไปเปื่อยมากสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็คือสวัสดีอีกครั้งนะคะ ดิฉันก็คือ roodyareintroverts ค่ะ แล้ววันนี้ทุกท่านนะคะ อยู่กับเกม GTA V Online นะคะ ก็คือเป็นเกม GTA ภาค 5 ออนไลน์นะคะ แล้ววันนี้ดิฉันก็จะมาใช้ชีวิตในเมือง Los Santos นะคะ ให้ทุกๆท่านได้เห็นนะคะว่าตามสไตล์สาวตัวแม่ตัวมัมใน Los Santos เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงเด้อ โอเค ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็เปิด GPS นะคะ นี่ดิฉันเปิด GPS เพื่อปักหมุดนี่นะคะ เป็นแบบผับเก้งเปิดใหม่ที่เมือง Los Santos และดังมากนะคะทุกคน แล้วก็มอเตอร์ไซค์นี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่า เรายืมผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ก็คือตอนที่อยู่ไทยเนี่ยก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่ามาอยู่นี่เราแบบเราก็ต้องขี่ให้ได้เนาะเพราะแบบว่ามันอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอะทุกคนอะไรที่แบบว่าเราต้องฝึกเราต้องทำเราก็ต้องทำให้เป็นนะคะ แล้วเนี่ย แก jet lag เวอร์ก็คือ เครื่องก็คือ land ตอนแบบค่ำแล้วอะทุกคน แต่ว่าดิฉันนอนบนเครื่องบินก็คือแบบว่า อิ่มแล้วนะคะทุกคนนอนแบบเยอะมาก ตอนนี้ก็คืออยากไปดื่มไป drink ที่ผับชื่อดังนะคะไปเช็คอินก่อน โอเคงั้นเดี๋ยวตอนเราไปเจอกันตอนที่ถึงใกล้ถึงผับเลยเนาะทุกคน ว้ายทุกคนดูนี่สิตรงเนี้ย เก๋มากอุ๊ยเราไม่ควรจอดรถบน ถนนสะพานนะคะทุกคนแต่ว่า แอบชะลอยให้ทุกคนดูนะคะนี่ค่ะ วิวตรงนี้สวยมากทุกคนคิดถึงแบบสะพานพุทธประเทศไทยเลยเนาะว้าย ไม่เห็นนะคะทุกคนไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะเมื่อกี้ ไม่มีนะคะดิฉันไม่ได้แบบว่าขี่รถเฉี่ยวเขาแต่อย่างใดนะคะ <laughs> ยังไม่เริ่มดื่มยังไม่เริ่ม drink ก็คือแบบว่าเตรียมเมาเลยเหรอเตรียมเมาแล้ว ทางไปมันก็จะแบบอาจจะดูลึกลับนิดนึงนะคะเพราะว่าแบบว่าผับอะมันอยู่ที่แบบว่า port อะก็คือท่าเรือทุกคน โซนแบบท่าเรือในเขตอุตสาหกรรมแต่ว่าไว้มันดูแบบลึกลับนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นผับที่ดังมากตอนเนี้ยคือแบบติดชาร์ตผับเก้งอันดับหนึ่งอะทุกคน ตอนนี้นะคะดิฉันใกล้ถึงแล้วเด้อ ไม่รู้วันนี้คนเยอะไหมอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะแบบ ได้เข้าหรือเปล่าหรือเราต้องแบบว่า เป็น VIP ถึงจะได้เข้าค่าเข้าก็ไม่แพงนะคะประมาณแบบ15 ดอลลาร์นะคะทุกคน ซึ่งก่อนที่จะแวะกลับไปบ้านคุณป้านะคะก็มาแบบแวะพักผ่อนหย่อนใจเอาตัวเอากายมาทิ้งแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแบบ อยากดื่มอยาก drink อะไรอย่างเงี้ยอยู่บนเครื่องก็คือ jet lag แล้วมันก็นั่งแล้วปวดหลังอะทุกคนก็คือแบบว่านั่ง First Class Economy มานะคะทุกคนเลยแอบปวดหลังนิดนึงนี่นะคะก็วิดีนะคะที่เราแบบว่าจองออนไลน์มานะคะเราเลยไม่ต้องมายืนรอนะคะโชว์บัตรให้เขาก่อนโชว์บัตร green card ของคนสวยนะคะถูกข้อมูลถูกต้องนะคะไม่ใช่บัตรปลอมอุ้ยขอบคุณคุณพี่ที่ชมว่าหนูหน้าเด็ก แหมเขินจังเลย พูดคนเดียวด้วยถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ต้องตามไม่ทันนะคะถ้าดิฉันพูดคนเดียวก็คือดิฉันไม่พูดอีก dialogue หนึ่งนะคะดิฉันจะพูด dialogue ของตัวเองอย่างเดียวไม่พากอีก dialogue นะคะ
Hey, boss.
โอเคค่ะแล้วก็ตอนนี้ต้องจ่ายค่า เข้าผับก่อนนะคะโอเคนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยเราได้แบบว่าปลอกแขนมาแล้วนะคะเพื่อที่แบบว่าเข้าผับนะคะทุกคนก็ผับเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าทางเดินลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนดูลึกลับใช่ไหมล่ะ คนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคนใช่ปะแกมีโกโก้บอยด้วยอ่ะดูดิ ซึ่งดิฉันนะคะเป็นคนที่แพ้แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ชีวิตจริงก็คือไม่ได้กินแอลกอฮอล์นะคะซึ่งดิฉันก็จะเลือกกินแบบน้ำแร่นะคะทุกคนนี่นะคะขอน้ำแร่ค่ะขอน้ำแร่นะคะพี่สาวคนสวยเรากำลังจะดื่มน้ำแร่นะคะ นี่ค่ะเราลืมน้ำแร่แล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้ย หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย ขอไปโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายสักหน่อยดีกว่าทุกคน อุ้ยบรรยากาศผับเลิศอยู่นะทุกคน อุ้ยแอบดูโกโก้บอยก่อนทุกคนอุ้ย เก๋อ่ะนึกว่าอยู่พัทยา เดี๋ยวขอดูทางนี้บ้างนะคะอุ้ย เราเต้นสักหน่อยไหมทุกคน ในผับอาจจะมืดนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนเนาะแล้วมันก็เป็นผับเนาะทุกคนก็เลยอาจจะมืดๆนะคะดิฉันขออภัยมาณตรงนี้ด้วย เนี่ยค่ะแล้วก็เต้นเอา feel นะคะทุกคนนี่ ไม่เอา feel แล้วค่ะเต้นเอามันแล้วค่ะตอนนี้ อุ้ยแบบว่าแบบคนเยอะนะแต่วันนี้รู้สึกว่าคนแบบไม่ได้แน่นขนาดนั้นเนาะ นี่นะคะผับชื่อว่าโอเมก้านะคะทุกคนชื่อผับแบบผับเก้งมากทุกคนโอเมก้าแกแหมบรรยากาศดีเวอร์ทุกคนเก๋มาก ไม่รู้นะคะว่าเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมตอนนี้ก็จะไปตัดออกนะคะถ้าเกิดติดลิขสิทธิ์ตอนนี้ดิฉันก็คือมาคนเดียวนะคะทุกคน ก็คือแบบหมายถึงมาที่ Los Santos คนเดียวนะคะก็คือจะมาเฝ้าบ้านให้คุณป้านะคะว่าคุณป้าก็คือไปเดินทางรอบโลกและแกก็ไม่ได้มีแผนมีกำหนดนะคะบวกกับดิฉันก็คือได้ green card มา10 ปีพอดีนะคะก็เลยมีแผนว่าจะมาหาแฟนฝรั่งที่นี่นะคะที่ Los Santos นะคะแล้วก็อาจจะหาแบบพาร์ทไทม์ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบพอเก๋ๆพออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามันตัวแม่อยู่แล้วเรามีกินมีใช้นะคะเราไม่แบบ worry นี่นะคะเราก็เต้นไปนะคะทุกคน เก๋เวอร์อ่ะคุณนะแกไฟก็คือแบบกระเทยเวอร์ก็คือดิฉันเต้นแข่งแดนเซอร์นะคะทุกคน อุ้ยคุณพี่น่ารักจังเลยค่ะ Asian เวอร์ โอ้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 แดนเซอร์เต้นเบากว่าดิฉันนะคะ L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  อะโจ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 โจโจแดนเซอร์ที่นี่นะคะ เต้นเบากว่าดิฉันอีกค่ะ ผับเนี้ยเขาควรไปจ้างแบบดิฉันนะคะในการแบบว่า มาเป็นโกโก้บอยที่นี่นะคะแต่ฉันไม่เป็นหรอกค่ะโกโก้บอยเดี๋ยวฉันจะเป็นโกโก้ girl ดื่มน้ำแร่กับพี่สาวดื่มก่อนนะคะพี่สาวหนูขอน้ำแร่ที่หนึ่งค่ะ คอแห้งมากเลยค่ะคุณพี่ ก็คือแบบโอ๊ยเหนื่อยมากเมื่อกี้ไปเต้นมาก็คือแบบว่า จากอากาศเย็นๆนะคุณพี่ก็คือแบบว่าเหงื่อซกเลยค่ะ น้ำเปล่าที่นี่รสชาติดีนะ ไม่เหมือนที่ไทยเลยสมกับเป็นน้ำแร่ น้ำแร่อเมริกานะคะทุกคนเลิศเวอร์เดี๋ยวดิฉันพาทุกคนเดินขึ้นไปดูบรรยากาศชั้น2นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นบันไดเด้อคุณผู้ชม ตรงนั้นนะคะก็คือดีเจนะคะกำลังแบบว่าเล่นเพลงอยู่นะคะแล้วก็ ที่แบบว่าผับแห่งนี้นะคะผับโอเมก้านะคะเขาจะมี2ชั้นนะคะชั้นบนก็จะเป็นโซนแบบนั่งนะคะอะไรเงี้ยโต๊ะนั่งชิลนะคะ มันจะมีบาร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคนแล้วก็อุ้ยตรงนั้นน่าจะเป็นห้อง VIP นะเราน่าจะแบบเข้าไม่ได้อะค่ะ อุ๊ยแบบว่าอยากเต้นอยู่ข้างบนนะทุกคนแต่ว่าถ้าข้างบนมันเต้นไม่ได้นะคะเพราะว่าอยู่ใกล้รั้วเกินมันอาจจะอันตรายนะคะทุกคนเนี่ยครับบรรยากาศผับนะคะแล้วก็ชื่อดีเจนะคะก็คือเขาชื่อว่าโซโลมอนเด้อทุกคน แต่ว่าตอนนี้ฉันว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่ดิฉันจะต้องไปที่บ้านของคุณป้าก่อนนะคะเพื่อแบบว่าเอาสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยไปเก็บเนาะทุกคนแล้วก็แบบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดร่างกายนะคะเพราะแบบว่าเราก็เหนื่อยมาทั้งวันและแถมเราก็คือแบบว่ามาเที่ยวถึงเวลาอันดีแล้วแหละที่เราจะต้องแบบว่ากลับเอาสัมภาระไปเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ออกมาก็คือฝนตกเลยอ่ะฉันเพิ่งมาถึงที่ลอสซันโตสลอสซันโตสก็คือต้อนรับดิฉันด้วยพายุไซโคลนเลยนะคะทั้งๆที่ดิฉันเพิ่งมาถึง ว้าย ฟ้าแลบฟ้าผ่าด้วย เว้ย อันดับแรกนะคะทุกคนก็คือ ดิฉันจะเปิด GPS จากโทรศัพท์กันน้ำรุ่นคิตตี้ของดิฉันนะคะไปที่บ้านคุณป้าที่คุณป้าส่ง location มาให้นะคะทุกคนคุณป้าบอกว่ากุญแจอยู่ที่แบบกระถางหน้าบ้านเลยลูกอะไรอย่างเงี้ย ฝนตกแล้วถนนลื่นเราต้องขับขี่ระวังนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทัศนวิสัยมันก็จะไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ฝนตกอย่างนี้ดิฉันไม่ควรที่จะแบบขี่รถตากฝนเลยเพราะมันจะไม่สบายแต่ว่า ดิฉันน่าจะต้องขี่นะคะเพราะว่า เราจะได้รีบไปเอากุญแจของคุณป้าด้วยเผื่อมันมีโจรมีขโมยนะคะสมัยนี้ยิ่งแบบขโมยชุ่มชุนชุกชุนอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไม่รู้เหมือนกันขอโทษด้วยนะคะภาษาไทยไม่แข็งแรงครับภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรง โอเคค่ะตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราเดินทางระยะทางก็คือประมาณแบบเกือบ3ไมล์เลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวตัดกันไปตอนใกล้ถึงบ้านคุณป้าละกันทุกคน ตอนนี้เหมือนเรากำลังจะขี่เข้าโซนตัวเมืองนะคะที่อยู่ใกล้ๆชายหาดเด้อทุกคนก็ต้องขับขี่ระวังให้ปลอดภัยนะคะทุกคนมันอันตรายนะคะการมาขี่รถตากฝนอย่างเงี้ยอย่าหาทำเด้อ แล้วก็ทุกคนที่ดิฉันแบบว่า ตัดสินใจเดินทางมาที่ลอสซันโตสนะคะทุกคนมันก็เพราะว่าดิฉันน่ะก็คือมีความฝันอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเราอะมาทำตามความฝันแบบลาลาแลนด์ทุกคน เราก็จะคือมาเป็นดาราฮอลลีวูดดิฉันมีความฝันว่าดิฉันจะต้องได้เป็นดารานะคะคุณผู้ชมดิฉันนะคะก็เลยกะว่าโอ๊ยเดี๋ยวจะมา take course การแสดงมาเรียนต่อการแสดงที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ได้วีซ่ามาแล้วนะคะซึ่งเส้นทางในการจะเป็นดาราของเรานะคะก็ไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนนะคะตอนนี้มันก็เพิ่งเริ่มนะคะด้วยวัยเท่านี้แล้วอะเอาจริงแต่ดิฉันว่ายิ่งดิฉันแก่ตัวไปนะคะดิฉันยิ่งเป็นดาราที่แบบว่าดูน่าเกรงขามทุกคนเวอร์ปะแต่ว่าตอนนี้ก็คือใกล้ถึงบ้านคุณป้าดิฉันแล้วนะคะซึ่ง แกอะก็คือแบบซื้อบ้านอาศัยอยู่แบบแถวแถวโซนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโซนแบบไววูดฮิลปะ ฉันไม่แน่ใจโซนเหมือนกันมันน่าจะเป็นโซนแบบ ข้างบนถัดไปจากแบบเบเวอร์ลี่ฮิลล์ซะหน่อยอะซึ่งก็น้อยนะคะทำไมคุณป้าถึงไม่ซื้อบ้านอยู่ที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์เดี๋ยวฉันจะได้ดูเป็นไฮโซอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านแถวนี้ก็เป็น feel บ้านคนรวยเหมือนกันนะคะซึ่งป้าของดิฉันก็คือรวยนะคะ ก็เลยแบบว่าได้มาอาศัยที่บ้านป้านะ ลองคิดสภาพดูนะคะ ถ้าดิฉันมาแบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่พักก็ไม่มี ฉันต้องแบบไปนอนใต้สะพานแน่เลยคุณผู้ชม โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านของคุณป้าแล้วนะคะ ที่คุณป้าถ่ายให้ดูน่าจะบ้านหลังข้างหน้า เอ๊ะ อ๋อ น่าจะหลังนี้นะคะ นี่ไง 2864 โอเค งั้นก็เราก็จอดรถไว้ก่อนนะคะ คุณป้าบอกว่ากุญแจสำรองคุณป้าทิ้งไว้ให้ตรงนี้ค่ะ โอเค ดิฉันขออนุญาตมองหากุญแจสำรองกันค่ะ เจอแล้ว เจอกุญแจสำรองแล้วนะคะ ดิฉันก็จะเอารถที่เช่ามานะคะ ไปเก็บไว้ในโรงรถก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวมันหายทุกคน แต่ว่าบ้านคุณป้าก็น่าจะมีรถอยู่มั้ง เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปคืนนะคะ เราเอารถคันนี้เก็บเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำให้แบบว่าเจ้าหน้าที่นะคะ มารับ แล้วก็เนี่ยเป็นโรงรถบ้านป้าดิฉันนะคะ ซึ่งป้าดิฉันจริงๆก็มีรถเยอะแยะอยู่นะทุกคน แต่ก็นั่นล่ะรถนางอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่านางทิ้งกุญแจคันไหนไว้ให้ สวยเนาะนางแบบอุ๊ยอิจฉานางอยู่นะ แบบนางมีชีวิตแบบไฮโซเวอร์ ชีวิตดีๆที่ลงตัวนะคะ โอเคค่ะ เราก็ทำการเข้าไปในบ้านนะคะ ไขกุญแจเข้าไปค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่นึกเสียดายอยู่เหมือนกันว่าเราอุตส่าห์ตั้งใจว่าจะมาหาคุณป้านะคะ แต่ว่า auntie เนี่ยก็คือแบบว่าไป vacation อยู่ทุกคนแล้วไม่รู้จะกลับมาตอนไหน เราก็เลยต้องอยู่แบบ lonely นะคะ อยู่คนเดียวนะคะ อีกสักหน่อยดิฉันว่าดิฉันเริ่มง่วงแล้วทุกคนดิฉันขออนุญาตแบบอุ๊ยดื่มน้ำผักเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ เนี่ยค่ะอุ๊ย แอะ ขมมากคุณผู้ชมน้ำผักขมนี่นะคะ อุ๊ยเดี๋ยวฉันจะให้ดูโซนแบบ อันนี้ก็คือเป็นโซน kitchen นะคะทุกคน แล้วก็เป็นแบบ ตรงแบบโต๊ะจะเป็นแบบ counter island นะคะอู้ป้าฉันไฮโซมากแก แล้วก็เป็นแบบ kitchen table นะคะ ตรงนี้มีเตาผิงแล้วก็มีโซฟานะคะอุ๊ย แล้วก็มีอุปกรณ์ของคุณป้าดิฉันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นระเบียงที่ดูวิวเมืองนะคะ อิจฉานางอ่ะ ดิฉันต้องทำตัวเป็นหลานที่ดีนะคะ นางจะได้แบบเซ็นรับรองให้ฉันมาอยู่นะคะ คุณป้าบอกว่าห้องนอนดิฉันอยู่ที่ชั้น2 ลงไปข้างล่างนะคะ ชั้น2 เดี๋ยวฉันเอาของเข้าไปเก็บที่ห้องนอนของดิฉันก่อนค่ะทุกคน อุ้ยมีน้ำตกด้วยบ้านป้าตอแหลเกินไปแล้วปะนี่น่าจะเป็นห้องนอนดิฉันใช่ไหม เอ๊ะ อ๋อใช่ล่ะ ป้าบอกว่าห้องนอนอยู่ตรงหน้าลูก โอ้ย ห้องนอนแขกใหญ่เวอร์คุณผู้ชมดูสิ มีระเบียงด้วยนะเนี่ย อุ้ยอยากจัดปาร์ตี้ outdoor เลยงง ดิฉันขออนุญาตเอาเสื้อผ้าไปเก็บไว้ใน closet ก่อนค่ะทุกคน ฉันขออนุญาตเข้ามาจัดการธุระส่วนตัวนะคะ ขออนุญาตนั่งฉี่นะคะทุกคน <laughs> เสียงฉี่ทุกคน <laughs> เก๋ปะ อาบน้ำกันทุกคน นี่ โอ้ยตากฝนมานั่งเครื่องบินมาแบบ 24 ชั่วโมงแบบเหนื่อยมาก แล้วก็แบบมาถึงก็ตากฝนอะไรก็ไม่รู้ขออาบน้ำอุ่นๆก่อนนะคะคุณผู้ชมตอนเนี้ย เนี่ยค่ะอุ้ยน้ำอุ่นดีมากควันขึ้นแบบ ผิวไหม้อ่ะ ตอนเนี้ยก็คือเป็นแบบหมูสามชั้นแล้วนะ ผิวหนังดิฉันอ่ะเหมือนแบบหนังหมูต้มอ่ะทุกคนมันร้อนเกินปะ ไปพอแล้วทุกคน มันร้อนเกินแล้วเดี๋ยวผิวสุกนะคะไม่ไหว <laughs> วันนี้ดิฉันก็ค่อนข้างที่จะเจ็ตแลกอยู่นะคะแล้วมันก็เลยเป็นแบบ อารมณ์แบบง่วงตอนเช้าอะค่ะ ก็ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปแบบดิฉันมากเลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ นี่นะคะดิฉันนะคะ อยู่ที่ Los Santos นะคะ และนี่คือ roodyareintroverts ค่ะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีและเจอกันใหม่ค่ะ